ร้านเกมคุณภาพราคาถูกไม่ว่าจะเป็นเกม Steam Gift Code Minecraft และอีกมากมาย เพียงคุณกดไลค์ Fan page แล้วมาเจอกันค่ะ สนับสนุนโดย GAMERGUY.SHOP
But I need to tell you something.
โอเคนะคะสวัสดีกันแล้วเข้าสู่เกม Minecraft นะคะวันนี้กับเฟซจงเองวันนี้ก็มาเล่นกันใน Hypixel นะคะ ก็มาเล่นกันใน Build Battle กับ พี
ไก่คุง
่มิก
มาร์ติน
นั่นแหละ
พี่มิก
ติน
แล้วก็ไกด์ โอเค Spider-Man
ตอนนี้เขาให้คำสั่งว่าสไปเดอร์แมนนะครับ เราจะออกแบบเป็นไงดีอะ เดี๋ยว
ตรงๆเลยตอนนี้คิดภาพสไปเดอร์แมนไม่ออก แม่งขึ้นมาแต่ภาพซูเปอร์แมน แบบ
เดี๋ยว
มีกางเกงในก่อนแล้วอันดับแรกเลย
เอ้ยน่ารักหน้ากลมๆแล้วกันนะ
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
เราขอโทษนะ Spider-Man เรารู้ว่านายไข่ใหญ่เราเข้าใจ
ไม่เคยเห็นไม่เคยมันแบบคลับคล้ายคลับคาว่าแบบมันจะเคยเห็นก็ไม่เคยเห็น
เออ what the
อัครเดช
มันจะเห็นก็ไม่เห็น
ไม่จำไม่ได้ว่ะ ไม่ดูนานแล้วสไปเดอร์แมน
เดี๋ยว
สไปเดอร์แมนมัน เป็นยังไงวะแก
รองเท้าสีแดงชุดน้ำเงินอ่ะ
รองเท้าสีแดงชุดน้ำเงินเอ้าไม่มีสีดำวะ
มีดิกรอบไอ้ตรงกลางอ่ะ
น่ารักว่ะ
ตรงกลางเป็นแมงมุมตรงกลางแมงมุมสีดำ
เอ้าชิบหายแล้ว
เอายี่ขอบคุณเลยนี่เออ
เดี๋ยวกัน ปึ๊บโอ้ยกระตุกมากเลย
ดีอยู่เลยอ๋อแมงมุมเติมความสมจริงให้หน่อย
จัดไปเลยลูก ตรงกลางเป็นแมงมุมใช่ไหม
รับไปเลยฮะ ตรงกลางแมงมุม นี่ แมงมุม
ขยุ่มหลังคา
แมวกินปลามากัดกระพุ้งก้น แมงมุมอยู่ไหนอะ
โอ้โห ภาพที่แบบ8 บิตมาก
โอ้เดี๋ยว
หาแมงมุมไม่เจออันนี้ไง ฟิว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  ตุ๊ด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  ชักใหญ่ชักใหญ่ชอบชักใหญ่ เป็นคนชอบชักใหญ่
คิดหน้าตาสไปเดอร์แมนไม่ออกว่ะ
ใส่ลูกตาไปนิดนึงหน้ากากมันสีแดงนะ
โอ้คิดไม่ออกเลยกันเดี๋ยวกัน
นึกไม่ออกจริงจัง
ใช่พี่
ทำไมอาหารมันเบี้ยววะ
ตัวอะไรวะเนี่ย รองเท้ามันสีอะไรนะ
เกาะเบี้ยวอีกโอ้โห กูนี่อึ้งไปเลย
เสร็จแล้ว เย่
รองเท้าสีน้ำเงินบ่
ทำไมมอนเสร็จเร็วจัง
อันนี้แล้ว
นี่ไม่ใช่สไปเดอร์แมนไอ้มดแดง
<laughs>
โอ้ยผมคิดไม่ออก เดี๋ยวหากัน
แล้วมีอะไรอีกปะ
มันแน่นอนนะ นี่เลย
Particle มีอะไรอีกอะ
โคตรนูบเลยตอนนี้
เอง ลองดูดินี่คืออะไร อ๋อ เป็นน้ำน้ำ
สไปเดอร์แมนคิดไม่ออกเอามินเนี่ยนไปก่อนได้ไหม
สไปเดอร์แมนมีน้ำด้วยอ่ะเอ้ยลั่นแป๊บ
เอาเป็นมินเนี่ยนไปก่อนแล้วก็สไปเดอร์แมน
ชุดตรงกลางมันเป็นใยแมงมุมตรงกลางใช่ปะ ปึ้ง
เดี๋ยวกัน
<laughs> ตัวยาวไปปะแก จุ๊บจุ๊บ
แข่งกับเวลาครับตอนนี้บอกเลย
แกแข่งกับเวลาเว้ยเราแข่งกับ
สไปเดอร์แมนคิดไม่ออกเอาเป็นมินเนี่ยนไปก่อนได้ไหม
กัน เสร็จแล้วเธอ <laughs> อุ้ยมองไม่เห็นของคนอื่นอะ
ทำแต่ลูกตาได้ไหมเนี่ย
โคตรใหญ่ แมนแบบใหญ่ๆตรงนี้ มีปีกแน่นอน อินดารี่แน่นอนตัวชัวร์ก็ป้าบ confirm
ปึ๊บปึ๊บ
โอ้โคตรเท่
อย่างแจ๊บ
โอ้ โอ้โอ้
ปั๊บปั๊บ
โอ้โอ้แหลก
เสร็จแล้วเธอโอ้โหสไปเดอร์แม
ยังไม่เสร็จเลย
น
30 วิเย็ดโต
กระโดดปูไปเลย
มีอะไร heart หน่อย heart หน่อย จะได้รู้ว่าตรงนี้คือหัวใจ you know ปึ้ง นี่หัวใจ มีหัวใจด้วยอ้อ
สไปเดอร์แมนมีเขาเลย
โคตรน่าเกลียดเลย
โอ้ยเดี๋ยวดูของเฟซเดี๋ยวรู้กัน
กวางเลนเดีย
ยิงกับมวย
นี่อย่าดูของผม
กวางเลน
ผมนี่ไอ้มดแดงเลย
สองหนึ่ง อ่า
โอ้
ของผมนี่ GG นะครับ
โอ้
โค้ดโค้ดโค้ด
งงดิงงงงเลยโอ้ดู
legendary ไปเลย
เอ้ยฝรั่งพิมพ์พูบเลย
นี่
โอ้ย
มาตินโอ
เช็ดเด
ของพี่มาตินเจเค
้ โคตรโฉด
อย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าเยอะจัดอย่าเยอะจัด
มีสไปเดอร์อยู่ด้วยเหรอพี่
มีแมงมุมตรงกลาง
โอ้
โอ้ยนี่แม่ง
เนี่ย
ความคิดนายช่างแบบล้ำเลิศมากเว้ยเราแบบ
ซุปเปอร์พูไปเลย
กองทัพสไปเดอร์แมน
มามอน
<laughs>
เรียกชื่อผมทำไม
ของใครอ่ะ
มามอน
มันไม่ได้เป็นเลยป่ะมันไม่ได้เป็นเลยป่ะแก
นี่คืออะไรเนี่ยครับ นี่คืออะไร
เอาปูไปเอาปูไป
เฮ้ย
ให้
ผม
แล้วคนนี้
คะแนนความพยายามเอาปูไป
อืม
วิของใครอ่ะ
โอ้ย
อู้โห
อาจจะเอ้ยเดี๋ยวฉีดยาเอ้ย
เอ้ยเหมือนเหมือน
เจ๋งเจ๋ง
ให้คะแนนความพยายามเอาคูณไป
epic epic เฮ้ยเอ้ยอันนี้เอ้ย อันนี้มันไอเดียเจ๋งไอเดียเจ๋ง
คะแนนความพยายามเต็ม10
อ๋อ
เย
เอ้ยเหมือนไอ้มด้แดงเลยอ่ะ
ขนมปังผิง
ไอ้มดแดง
Ant-Man พี่ Ant-Man
แอนแมน ไกด์เอ้า
ว้าโอ้โหโคตรเท่
หัวไม่พอ
ถอดหัวถอด
หัวไม่พอต่อต่อนี่
เย้โคตรสวยอ่ะ เอาไปใส่ดิยายไปใส่ปึ้ง
ใครเอาทอง เฮ้ยนี่ของใครเนี่ย
What is this?
ตัวเลย
What is this guy?
ไอ้ดำๆนี่คืออะไรเนี่ยให้คะแนนความพยายาม
ถ้าพี่มาตินนี่หนึ่งนี่โอ้โหสุดยอดพี่
มาตินนี่ที่หนึ่งแน่นอน
เฮ้ยโอ้โหนี่ไงถือดาบสตาร์วอลด้วยพี่
ให้ความรู้สึก เคยดูฟินกับเจคไหม
อะไร
Adventure Time อ่ะแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันจะมีฉากหนึ่งที่มันตัวอย่างนี้เลยโอ้โห
โอ้เป็นจุที่สาม
โอ
เออ้เดี๋ยว
อ่ะ
จีจ
กูไม่ติดอันดับได้ยังไงเศร้า
ี พี่อยู่อันดับที่อะไร
ว้า
สไปเดอร์แมนกูแย่ขนาดนั้นเหรอ
รอดเลย เอิกเอิก
จี
มาเดี๋ยวเราปิดให้
เออ มา
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ